อะไรนะ ใกล้จะมืดแล้วทำไมอ่ะ มาแข่งกัน เดลต้าพี่โดนัทแข่งกัน โอ้เดลต้าโดนัทไม่รอเดลต้าเลยอ่ะเดลต้าเร็ว นู่น นู่นไงมีหมา อย่าขับอย่าขี่ออกไปนะโดนัทระวังรถนะ ขาว เดลต้ามาทางนี้ เอามาทางนี้ ทางนี้ครับ น้องเดลต้าเล่นสกูตเตอร์จะเล่นเป็นไหม เดลต้าครับมาทางนี้ ไม่ไปทางนั้นน่ะไม่มีคนมา